สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็ เป็นคลิปของวันที่ 23 นะครับพฤศจิกายนนะครับ 2563 ครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับมาหยามยามนะครับ มาเยี่ยมยามนะครับ มาล่องนะครับรถนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3208 นะครับที่จริงลูกค้าตั้งใจจะมาล่องเป็นคูโบต้า L4508 ครับ แต่เนื่องด้วยนะครับรถติดจองไปแล้วนะครับ ก็เลยแนะนำเป็นตัว 32 ตัว limited ตัวนี้นะครับ พี่น้องเข้ามาจาก อำเภอสำโรงนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาทดสอบนะครับ L3208 อู้นครับมาตั้งแต่เช้าตี 2คุณนะพี่น้องนะครับ มารถกระบะหนึ่งนะครับบ่มั่นใจก็เขามาลองรถครับของเฮา ให้ลองได้เต็มที่ครับ จนถืกใจพุ่นละคันบ่ถืกใจก็ไปตั้งหลักก่อนนะครับ จังจอบเบิ่งกันไหมนะครับ จังจอบเบิ่งกันไหม นะครับ ก็มานะครับมา ซื้อรถอยู่นี่นะครับ ผมจะมีนะครับมองให้ทดสอบให้ลองไปเลยครับ ว่าเครื่องนะครับเขาเป็นจังไดนะครับใจเย็นๆครับซื้อรถนะครับบ่ต้องใจร้อนนะครับ เบิ้งให้ดีนะครับคอมเป็นมือสองมันบ่คือมือหนึ่งนะครับ คันคุณตัดสินใจไปแล้วนะครับคันเป็นร้านอื่นเขาจะบ่ได้รับประกันหรือรับผิดชอบความเสียหายใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือผมให้ทดลองนะครับ แล้วก็เบิ่งจุดเก็บกันว่ามันสิได้เก็บหมองใดหมองใดแน่นะครับหมองนี้ผมก็จะเก็บให้คันนี้ก็ราคาเบาๆครับ245,000นะครับ เกียร์แบบ36แรงครับ ตัวนี้เป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น direct injection ครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ ได้เยอะปะ นะครับนี่ล่องพร้อมครับตั้งหาง อันนี้เป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ 32 แรงม้านะครับ เป็นระบบจะเป็น 4 wheel ครับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ของคูโบตาที่ออกมานะครับ ก่อนที่จะมาเป็น 3218 นะครับ ก็จะเป็น 3208 ตัว limited นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถก้ำกึ่งครับก้ำกึ่งนะครับ ก็พัฒนามาจาก 30 แรงม้าแต่ว่าก็อยู่ระหว่างกลางๆกับ 36 แรงม้า ครับ เอารถจังไปตั้งให้เขาอยู่เฮียน นะครับก็ตั้งหางครับมื้อนี้สร้างหน่อยก็ถือ กุญแจเลื่อนตั้งหางพร้อมเลยนะครับ อ่ะ ก็ถ่ายคลิปพ่อให้ FC เฮาได้เบิ่งนะครับหอมปากหอมคอมื้อนี้ก็ เว้าแบบภาษาบ้านๆจักหน่อยนะครับเนาะนะครับ สนใจก็เข้ามาเบิ่งรถได้ครับอยู่วังสามหมออุดรธานีครับรถเฮาก็ยังจอดใส่ลายอีกหลายคันนะครับ36ก็อยู่ได้ครับคันโค้งนี่งาม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะรีวิวการทำงานให้เบิ่งนะครับ โอเคครับ